พี่ตั้น
อะไร
อยากกินข้าวอ่ะ
จะกินอะไร
อยากกินอาหารอีสานที่แบบแซ่บๆนัวๆกุ๊กรู
ส้มตำเป็นไง
ไม่เอาอ่ะเพิ่งกินเมื่อวาน
แล้วข้าวจี่อ่ะ
เบื่อมาก
โอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวทำให้กินเอง ไปนอนไป
โอเคขออร่อยอร่อยแล้วกันนะ
ไป
เฮ้ยใครอ่ะ
คน ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวทำให้กินเอง ไปนอนไป
โอเคขออร่อยอร่อยแล้วกันนะ
ไป
เฮ้ยใครอ่ะ
คน
สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วันนี้น้องจะกินอะไร เป็นการทำอาหารให้น้องกินนะฮะวัตถุดิบหลักของเราก็คือหน่อไม้ฮะ และนี่ก็คือผู้ช่วยของผมนะฮะ ดอมกับแบงค์ วันนี้เราจะทำอะไร
ทาโก้ ซุปหน่อไม้ ปลาดุกทอด ราดซอสน้ำปลา
ว้า มาเริ่มกันเลยครับ
อย่างแรกนะคะ หั่นต้นหอมชับชับชับหั่นหอมแดงชับชับชับหั่นถั่วอาฝักยาวชับชับชับหั่นผักชีใบเลื่อยชับชับชับหั่นผักชีเบาๆแล้วก็ชับชับชับจากนั้นนะคะ เปิดเตาแก๊ส ใส่น้ำใบย่านาง จากนั้นนะคะใส่หน่อไม้เขิดไฟไฟของเราลงไป สลิดมันไปใส่มันลงไปเลยอ่ะ จากนั้นนะคะเราก็โคเลมันสักนิดหน่อยนะคะเพื่อให้มันดูดเข้าเนื้อแล้วก็ต้มมันให้มันจนเดือดนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะจากนั้นนะคะใส่ชิ้นปลาดุกทอดกรอบยั่วๆนะคะแล้วก็ทอดด้วยไฟปานกลางจากนั้นนะคะเราก็รอให้มันสุกค่ะแล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ
โรยต้นหอมมาเลยนะครับ โรยเลย เตรียมส่วนประกอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาทำกันเลยนะครับ ไปต้นข้าวกินกัน มาแล้ว
หูยหน้าตาดีเวอร์อร่อยไหมเนี่ย
กินก่อนกินก่อน
โอเค อร่อยมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงสิ ลองกินดู
อืม แล้วนี่มันคือการผสมผสานของอาหารพื้นเมืองไทเลยกับอาหารต่างชาติที่เข้ากันมากๆเลยครับ
ใช่ครับเหมือนกับกำลังนั่งตกปลาอยู่ที่เม็กซิโกแล้วข้างๆเป็นต้นไผ่โผล่ออกมาเลย
อืม อืม